อุ้ยพอแดดออกค่ะ ต้องรีบทำแต่เช้า มาเพื่อนวิวีมาอยู่ที่สวนของวิวีวันนี้งานหนักตัดต้น วันนี้ทำสวนตัดต้นไม้สวนวิวีสวยไหมคะ สวยไหมหน้าบ้านวิวีมีแต่ดอกไม้สวยๆวิวหน้าบ้านสวยไหมคะ สวยสวยสวยเนาะมาอัปเดตวันนี้ พอแดดปั๊บ ต้องรีบมาตัดต้นไม้ กับคุณสามีต้องไปช่วยแกโอ้ยอันนี้ดอกสวยแล้ว ตัดแล้ววันนี้งานหนัก <laughs> ดูสิตัดต้นไม้ก่อนนะตัดแล้วนะตัดแล้ว สวยไหมล่ะ ตัดแล้วตัดแล้วตัดแล้วเห็นไหม ตัดแล้วสวยไหม ตัดแล้ว balance balance ฟาว balance วันนี้งานสวนนะจ๊ะ งานทำสวนนี่เดี๋ยวไปกวาดใบไม้ก่อน ตัดแล้วเห็นไหมสวยไหมคะ ตัดแล้ว ตัดต้นไม้สวยแล้วไปละเสียง คนตัด คุณฝาชีตัดเสียงดังอุ้ย ดอกกุหลาบขึ้นใหม่แล้วนี่เนาะ มันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยู่สวนเนาะ อยู่สวน ตัดให้มัน balance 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 ฟาว balance ฟาว balance ทำสวนก่อนวันนี้ เอ้ามันกำลังจะออกดอก กำลังจะออกดอก ต้องทำสวนวิก็ตัดต้นไม้ก่อนนะคะ เราทำบ้านเราสวยเราก็มีความสุขโอ้เสียงดังเนาะ เสียงดังนี่ติด เหลืองติดแดงไว้เสียง machine มาดูความสำเร็จก่อน ขึ้นใหม่ ดกไหม ดกไหม ดกมาก ดกมาก กอใหญ่มาก ปีนี้กอใหญ่มาก เพราะว่าใส่นมใส่ไข่ ใส่นมใส่ไข่ ตัดต้นไม้ก่อน วันนี้วิวีทำงานหนักนะ ดูสิ ทำงานหนักไหม ทำงานหนัก ตัดแล้ว ตัดสวยนะ สวยมากไหม สวยเนาะ โอ้ยดูงานวีวีวันนี้ดู ตัดให้มันสูงเราก็ต้องตัดให้มัน balance ค่ะ โอ้หอบต้นไม้ ตัดต้นไม้แล้วตัดต้นไม้ก็จะทำสวนเอ๊ะเป็นใส่ถุงมือไปใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือไปใส่ถุงมือเดี๋ยวเอาออกจากทางรถก่อน วีไปใส่ถุงมือก่อนนะ <laughs> ชาวสวน ไปใส่ถุงมือก่อนนะเพื่อนชาวสวน ไปละ สวนได้ยินเสียงดังไหมไปละ